อืม อืม เอาเหล็กข้างหลังมาเนี่ย ผิดอะไร
ไม่ถามว่ามึงผิดหรือเปล่า
พี่มีอะไรพี่พูดดีๆไม่ได้เหรอ
มึงจะเลี้ยวซ้าย มึงไม่เปิดไฟเลี้ยวมึงผิดหรือเปล่า
ไม่เปิดเหรอ เฮ้ยบีมเราเปิดป่ะ มีอะไรพูดดีไม่ได้ไง เอออ่านไว้
แซงไปหนีไปเลย
อ่านไว้อ่านไว้ เฮ้ยอ่านไว้ยังอ่านไว้
ไปขี้เกลืออะไรของมันไม่สัตว์ ถ้าเราทำมันนี่เราผิดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไง
เฮ้ยตำรวจเรียกตำรวจดิ
บริษัทครับ เป็นรถบริษัท แบบ ขนส่งอะครับ มาถึงจะถึงแยกทางโค้งใช่ไหมครับผมก็ชะลอรถแล้วก็ตีไฟเลี้ยวพอจี้ตูดรถมาเสร็จอะ ผมขับรถกลับจาก ไปขึ้นงานนะครับแล้วพอจะถึงทาง เลี้ยวเพื่อจะเลี้ยวผมก็จะหยุดรถแล้วค่อยๆตีไฟเลี้ยวใช่ไหมฮะแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์คันเนี้ยจี้ตูดผมมา แล้วก็จะเลี้ยวเข้าทางมุมแคบแล้วแต่ว่า น่าจะเสียหลักตอนที่ผมตีไฟเลี้ยวแล้วค่อยไอ้นี่รถไอ้ค่อยๆกลับไอ้เลี้ยวรถใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเขาก็บอกเขาไม่พอใจเขาบีบแตรไล่หลังมาเลย บีบแตรไล่ยาวมาเลย แล้วก็มาขับรถมาประชิดข้าง ข้างประตูอะครับเชนแฮนด์เขาอะ ตีกับ ไอ้ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวเปิดประตูผมอะ
ครับ
ครับ เสร็จแล้วก็ขับเขาก็ ผมก็ชะลอรถเขาก็ตามมาอีกตามมา ตบกระจกข้างครับตบจน กระจกนูนผมมาแตก <laughs> แล้วก็ กระจกก็จะเสียรูปไอ้ตัวกระจกก็เสียรูปปัดขึ้นไปข้างหน้าครับ
รู้สึกยังไงเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ตกใจอยู่ครับแต่ว่าอยู่ใน ตอนนั้นผมยังอยู่ในหน้าที่อยู่ครับก็ไม่สามารถที่จะลงไปอะไรได้ ครับ ตอนนี้ก็เขาก็เสร็จแล้วก็ขับรถมา ไปจอดรถขวางกลางถนนดักหน้าผมอีก
ครับ
ครับผมก็ ยังไม่ลงไปก็ล็อกประตูไว้เขาก็วนวนเข้ามาเตะเตะเข้าประตูซ้ายอีก ครับผมแล้วก็มาวนรถมาอย่างที่เห็นในคลิปครับก็วนรถมาแล้วก็ ด่าครับแล้วก็ ว่าแล้วก็ตะโกนพูดคำเดียวครับ <laughs> มึงผิดไหมมึงผิดไหมมึงผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงอะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ตกใจนะครับ ตกใจ
ที่เราโพสต์คือเราต้องการยังไงบ้างครับ
<laughs> อ่า จริงๆอ่ะผม อยากแชร์ให้สังคมรู้ว่า เขาไม่ควรจะแบบทำพฤติกรรมอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้ามีอะไรก็ควรจะโบกแล้วก็คุยกันดีๆ ไม่ควรจะใช้อารมณ์ตัดสิน แล้วก็ ทีนี้ร้องเรียนไปที่บริษัทแล้วแต่บริษัทยังเงียบอยู่ ไม่มีการจัดการกับพนักงานคนนี้ว่าเขาจะเอายังไง
เห็นเบื้องต้นว่าเข้าไปแจ้งความแล้ว
ใช่ครับไปแจ้งความเพราะว่าทรัพย์สินผมเสียหาย
แต่เราอยากเอาเรื่องเอาราวไหมครับ
ก็ไม่ครับก็ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวอะไรก็ อยากจะจริงๆอ่ะอยากให้ตัวเขาอ่ะ ขอโทษกับสิ่งที่เขาทำมากกว่า อืม